บางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจคำว่าความว่าง ว่างทางโลกหมายความว่าคนขี้เกียจไม่รู้จักทำอะไร แต่ว่างทางธรรมคือเป็นว่างที่มีเหตุผล เป็นว่างที่อิสระ เป็นว่างที่เป็นความสุขที่เป็นอมตะจริงๆ เพราะว่าจิตนั้นไม่มีโทษ ถือว่าปลอดภัยที่สุด เพราะจิตนั้นไม่หมกมุ่นในเรื่องอดีต ไม่ได้ขีดเรื่องอนาคต อยู่กับปัจจุบัน ก็เลยกลายเป็นคนที่มีความรู้สึกภายในใจที่ว่างเปล่า เรียกว่าสติสัมปชัญญะ อยู่ตรงนั้นไม่มีความกลัวตื่นตระหนกตกใจ ไม่มีความลังเลสงสัย จิตใจนั้นไม่ฟุ้งซ่าน จิตใจนั้นไม่ง่วงเหงาหาวนอน ไม่ท้อแท้ไม่อ่อนแอ จิตใจไม่หลงไหลอยู่กับความโลภโกรธหลงทั้งหลาย นั่นแหละคือผู้ฉลาด ผู้ที่อยู่ด้วยความปลอดภัยเขาอยู่อย่างนั้น